สวัสดีครับ ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคหนึ่งครับที่เรียกว่าเบี้ยซุ่มโจมตีครับ หลายคนรู้จักเปิดรุก หลายคนรู้จักรุกคาดกินเรือ หลายคนรู้จักการรุกคาดครับ แต่ไม่รู้จักเทคนิคนี้ครับ เทคนิคนี้ถูกใช้จริงครับในสนามแข่งครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ ผมจะมาสอนให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้เท่าทันของเทคนิคเบี้ยซุ่มโจมตีครับ ในสมัยก่อนนะครับ เวลาการเดินทัพ การเดินค่ายกลต่างๆเนี่ยฮะก็จะมีวิธีการสอกกลับแล้วก็ซุ่มโจมตีครับ ซึ่งในหมากรุกไทยเนี่ยการซุ่มโจมตีเกิดขึ้นได้ยากครับเพราะทุกคนเนี่ยมองเห็นในกระดานทั้งหมดครับ แต่การซุ่มโจมตีเนี่ยจะเกิดขึ้นครับเมื่อเราเดินม้าในทำนองนี้ครับ เวลาคุณตั้งม้านะให้คุณบิดม้าอย่างนี้อย่าเดินงี้ครับนี่ไม่ถูกต้องคุณจะใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ครับ ถ้าคุณอยากใช้เบี้ยซุ่มโจมตีครับคุณจะต้องเดินม้าครับมาในลักษณะนี้แล้วก็เดินเบี้ยฮะ ให้ชิดๆม้าอย่างนี้ฮะ นี่คือวิธีการซุ่มโจมตีขั้นสูงของหมากรุกไทยฮะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามองไม่เห็นเบี้ยด้านหลังนะก็มุมมองก็จะประมาณนี้ฮะ ถ้าเกิดคุณเดินพลาดพลั้งไปฮะ มือพี่ลั่นไปเองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะเจอเบี้ยด้านหลังกินเข้ามาได้ครับ นี่คือเทคนิคขั้นสูงครับลองเอาไปปรับใช้กันดูครับไม่ผิดกติกาครับแล้วก็ไม่มีใครมาด่าคุณได้ด้วยฮะเดินให้เป็นนิสัยครับเบี้ยซุ่มโจมตีฮะ